สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผม วันนี้เราซื้อตู้มาเพื่อนๆเนื่องในโอกาสปีใหม่นะก็ขออวยพรปีใหม่ให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญทุกๆคนครับผม ตู้นี้เราซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้ว เราก็ได้เลิกนะฮะที่เราจะมาประกอบตู้กันครับผม อ่านว่าอะไรของเลโก้เหรอเมื่อเหมือนตู้เอาไว้ตัวต่อ ซื้อนี่ขึ้นมาห้าเก้าเก้าป่ะ
อืม
นี่เพื่อนๆได้เวลาแล้วครับไฟฉายให้ดูนี่ เราจะมีตู้เสื้อผ้ากันแล้วครับผม นะ เดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาเป็นเหมือนในรูปหรือเปล่า ไหนขอดูในรูปอีกที อุ๊ยนี่เห็นไหมรูปเป็นแบบนี้ เออนี่วิธีการประกอบอะไรของเขาว่าไปเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นเหมือนในรูปหรือเปล่า <laughs> ซื้อมาประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะที่เราซื้อมา นี่มีเด็ดกว่านั้นอีก เราซื้อตู้มาอันนั้นนานกว่าอีกเห็นไหมนะที่มันอยู่ติดกำแพงนะนั่นตู้นะอย่าใครคิดว่าเห็นว่าไม่ใช่ตู้ ตอนนี้มันกลายเป็นที่พิงอยากย้ายขึ้นแล้วเพื่อน ให้ดูก่อนแต่ว่าอันนี้มาก่อนอีกเนาะอันนี้มาก่อนนานไหมกี่เดือนหลายเดือนอยู่เนาะ แต่อันนี้เราต้องประกอบแล้ว เพราะว่ามันเป็นปีแล้วฮะได้เลิกปีใหม่ที่เราจะประกอบมาเดี๋ยวเรามา แกะออกมาเลยแล้วมาประกอบกันไปหาที่ประกอบกันดีกว่าปะเดี๋ยวดูจะเป็นเหมือนในรูปเปล่า นะ ก็ ไม่อยากให้ดูเลยนี่ที่เก็บเสื้อผ้าเราจริงๆมันเป็นที่แบบ ราวเสื้อผ้ามันพังไปแล้วมันซื้อมาเนาะราวเก่าเห็นไหม ราวเก่านะ นั่นแหละครับ มาเดี๋ยวเราต้องต้องเอามาไว้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเคลียร์ของก่อนดูเสื้อผ้าวางเต็มไปหมดเลยฮะ โอเคเดี๋ยวหาที่ประกอบแล้วมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นเหมือนในรูปแล้วมันจะดูแข็งแรงทนทานหรือเปล่าครับผม ชื่อรุ่นเลโก้นะที่มันบอกนะมันไม่มีชื่อรุ่นนะ อ่ะโอเค ไปคุณโบหาที่ทำกันลุย มาเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนแกะออกมาให้ดู ไงแมนไหมให้เมียยกแล้วเราก็ถ่าย เพราะว่าเมียไม่สามารถถ่ายได้ไปหาที่ประกอบกันที่มันยากมากเพื่อนไป ใครก็รู้ว่าห้องเราเป็นยังไง ไปลุยที่ประกอบเรามีแค่ตรงนี้เพื่อนโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวแกะออกมา ดูกัน ไฟอาจจะไม่สว่างนะเพราะใช้ไฟนี้นี่ มาเป็นตัวไฟตรงนี้ แล้วทำไมพวกมึงไม่เปิดไฟที่ห้องกันใช่ไหม ไม่ได้เดี๋ยวลูกตื่นเนาะลูกต้องการความมืด มาดูดิข้างในเป็นไง ว้าว ตื่นเต้นมากแล้วเราแฟลชก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลองลองเปิดแฟลชก่อนแต่ว่าต่อถือตอนนี้ถือกล้องอันหนึ่งถือไฟอันหนึ่ง เปิดแฟลชเป็นแบบนี้จะสว่างเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นแมงสาบแมว อ่ะเปิดแฟลชให้ดูนี่วิธีการประกอบนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาประกอบเราให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะโอเคครับ นี่เป็นไง ต้องให้เมียเราต่อเมียเราต่อเก่งมากไหนดูในนี้ของเก่าเรามันเป็นสแตนเลสเนาะอันนี้มันดูเป็นเหล็ก อันนั้นดินั่นน่ะมันเป็นสแตนเลสหมายถึงแกนมันเห็นป่ะ มันไม่เออพลาสติกเหรอ ไม่ตัวตัวราวมันสิ
อ๋อตัวเราแต่ตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกไงเนี่ยตรงข้อมัน
เออตัวราวสแตนเลส อ๋อแต่นี่เป็นอะไร
อันนี้มันก็เป็นอย่างนี้หมดเลย
โอ้เป็นโอ้เป็นอันนี้หมดเลยเหรอสแตนเลสเหรอ
อืม
โอ้นี่เป็นสแตนเลสแบบ ดูตึงอ่ะเพื่อนเนี่ยดูทนอ่ะ มันเขาเรียกว่ามันดูน่าจะรับน้ำหนักได้ต่อยากไหมบอกไม่ยากเนาะตามตามแบบเขาเนาะมันก็เป็นข้อใส่แบบนี้เพื่อนเนาะใช่ป่ะใส่ตามข้อเอา นี่นั่งต่อไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ยใช่ป่ะ
อืมเก่งเนาะ
เก่งมาก โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร สุดยอดมากต้องให้เขาเป็น man of the match นี่ยังเหลืออีก ถ้าต่อไปด้วยถ้าหิวนมก็ดูดนมได้อะ <laughs> เด็กมีเด็กตื่นมาแล้วเพื่อนๆนี่ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ช่วยอย่าเข้าไปนะ ผู้ช่วยโอเคไหม เออมากินขนมนี่ผู้ช่วยเดี๋ยวมันมีต่อเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นเป็นระยะระยะไปแล้วกันนี่ ก็ต่อแบบนี้แหละ จะมี แกน x แกน y แกน v a v อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามไป นะฮะนี่นี่นี่ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เรา สลวกบวกกวกขั้นตอนที่สี่ก็สูตรหยอใส่หมอใส่ห่อหรือเอากลับบ้านฮะ <laughs> ไม่มีสาระเลยเนาะฮะ
ไม่มีประโยชน์
ฮะ
ไม่มีประโยชน์
อ๋อไม่มีประโยชน์โอเคเพื่อความบันเทิงครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเลยแล้วนี่เราลงสดๆเลยนะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะจ๊ะไม่ได้ไปไหนหรอกปีใหม่ก็ จะบอกว่าเก็บห้องก็ไม่ใช่แล้วก็จะทำตู้เสื้อผ้ากันก่อนแล้วกันแต่ดูดีว่า นี่นี่นี่ เขาอยากเป็นวิศวกรมากเห็นไหมเขาเล่นต่อเก่งมาก โหนี่อึ้งอึ้งอึ้งดูดิดูลูกดูลูกนี่ลูกยังต้องอึ้งมองดู <laughs> ก้มมองแบบมีของเขาด้วยความ เออหมามีทำได้อย่างนั้นได้ไงหมามี อืม อืมอ๋อไม่เห็นไหมหิวก็กินนมได้ด้วยเห็นไหม โอเคนะเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆต่อเหมือนอันแรกใช่ไหมน่ะ ดีนะที่เราต่อได้เนาะเพราะว่ามันจะได้ถูกกว่าอย่างน้อยเราก็ต่อสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ต่อเลยเนาะ ห้าสิบได้ไหมพี่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ ไม่มีประโยชน์
ต่อแล้ว
ฮะอ๋อคนละต่อกันนะมันต่อราคานี่มันต่อตู้นะ นั่นแหละถ้าคุณโบเขาไม่เลือกออกมาก็คงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประกอบอะฮะ เอากระดาษเข้าไปวะ งั้นก็จะเป็นเหมือนตู้อาถรรพ์แบบนี้ครับดู เราภูมิใจมากเนี่ยถ้าไม่เก็บเก่าจริงๆมันจะไม่ขึ้นอยากแย่แบบนี้นะเพื่อน เราภูมิใจมากตู้เนี้ยคงต้องรออีกอ่ะอาจจะปีหน้าเลยอะไรเงี้ยเราอาจจะได้ประกอบใช่ไหมโบ <laughs> หัวเราะหัวเราะอ๋อไปดูหมอมีประกอบอ่ะ ชื่อต่อไม่ได้แปลว่าจะต่อได้ทุกอย่างครับผมเท่าไหร่ห้าสิบได้ไหม <laughs> นี่เพื่อนๆมาดูความคืบหน้ากัน นั่งดูอย่างใจจดใจจ่อ โอ้โหแม่มันมีเก่งไหมลูก สุดยอดวิศวกร ได้กล่าวไว้เนาะ ไอ้กระประกอบตู้ก็ยากแล้วแต่ว่าหาพื้นที่ประกอบตู้นี่ยากกว่าเนาะใช่ป่ะมิ
ใช่
โหมันกว้างประมาณนั้นเหรอใช่ป่ะ
ใช่ก็ประมาณนั้น
อ๋อเดี๋ยวเราต้องเอาเขาไปอยู่ในนั้นให้ได้เนาะ มันดูแข็งแรงไหมมิต้องนั่งดูเนี่ย
เนี่ยได้อยู่นะ
นี่ บับบับเลยนะ ฮะ
บักว่ะ
เอาเขามันแข็งแรงไง
โอ้ยเครียด
บับบับอะไรวะทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วคิดเรื่องอะไรบับบับอะไรวะ
คิดอะไร ต้องคิดแล้วแหละ
ลองไปนอนนอนดูก่อนปะล่ะ
ฮะ
นอนลองนอนตัวลงไปเดี๋ยวว่าแข็งแรงเปล่าอะโมไปนอนดูดิ
ในคลิปมันก็แบบ ดูแบบ นอนอย่างนั้นนะ
ฮะ
ในคลิปอะ
เอาจริงเหรอมันนอนมันนอนว่ามันแข็งแรงจริงเหรอ
ก็เห็นมันนั่งลงไปนะเออ
อ๋อเขาว่ามันแข็งแรงขนาดนั้นโบคิดว่ามันน่าจะรับน้ำหนักได้ดีจริงป่ะ ก็น่าจะดีกว่าอันเก่าแหละเนาะ
อืม
ดูสภาพมันเก่าเดี๋ยวเพื่อนซูมให้ดู โอ้สันเก่าเรามันเป็นนั่นแหละเห็นไหมเรียบร้อยมันเป็นข้อต่อมันเป็นพลาสติกเนาะอันเก่าอ่ะเราเคยลงคลิปไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่
มันจะสักกันสลับกล้องทำไมวะนะโทษทีเพื่อน เป็นกำลังใจให้มันมีนะลูก อยากไปช่วยประกอบแหละแต่ว่ามันไม่มีที่แต่คุณโบเขาประกอบน่าจะเร็วกว่า โอเคครับเดี๋ยวมาให้ดูความคืบหน้าครับผม ยากไหมโบประกอบยากไหม
อืม
ไม่ยากเหรอ สบายมากเลยเหรอ สำหรับวิศวกรนะ โลจิสติกอย่างเราทำได้เนาะ <laughs> อะไรหล่น โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากัน ยอดยอดสุดยอด หายากแบบนี้แข็งแรงอดทน บึกบึน ฮะ ตู้ตู้ เมียด้วยเมียแบบเนี้ยเนาะ เอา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 พื้นที่ก็ไม่ค่อยมีกันเอาก็เดินกันให้ควักอ๋อคุณหมอคุณหมออ๋อคุณหมอที่ละโอ้คุณหมออ๋อคุณหมอเขาใส่เอาหักไปแล้วนะ อ๋อยังยังเอาคุณหมอคุณหมออ่ะไหนคุณหมอตรวจยังไงตรวจยังไงคุณหมอตรวจยังไง อ๋อตรวจอย่างนั้นนะตรวจยังไงใช้อันนั้นฟังคนไข้สิเออฟังเอาฟังตัวเองก่อนเอาเอาคุณหมอ อ่าคุณหมอขั้นเวลาโอเคเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาเอาผ้ามาใส่ครอบที่หลังได้ใช่ป่ะใช่ป่ะมันนั้นเราครอบที่หลังใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูทีนะเพื่อนๆนะ เอออย่างนั้นแหละคุณหมอก็ต้องคีบหูไว้ลูกเออต้องฟังเสียงอ่ะตรวจดิตรวจยังไง อ่ะเออเออตรวจยังไงเออเออตรวจใช่ไหม เอาฟังเสียงหัวใจตัวเองก่อนดิตุบตับตุบตับตุบตับตุบตุบตุบตับ เสียงมันดังแปลกๆตับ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 อ่ะ
ตกแล้วคุณหมอ ไม่น่าใช่เสียง
<laughs> เหรอ เป็นไงเพื่อนขึ้นรูปแล้วแต่ว่าเราลืมใส่เลยป่ะลืมใส่แผ่นรองนะเขาเรียกว่าอะไรนะเบรกโค้ดเหรอ
โอ๊ต
เป็นแผ่นแผ่นไหนชูให้ดูดิโบ อ่าเป็นแผ่นอย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาออกก่อนอ๋อต้องใส่รองไอตัวเป็นแผ่นล่างใช่ไหมหรือแผ่นบน
อืม
หรือว่าต้องรองทุกชั้น
ลองทุกชั้น
โอเคไม่งั้นมันจะรับรับผ้าไม่ได้ใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีแต่โครงเนาะ โอเคถ้าประกอบก็อย่าลืมใส่แผ่นไปด้วยนะเพื่อนนะ เราก็ลองประกอบไปเรื่อยนะ นี่เพื่อนๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วไอแผ่นที่บอกเมื่อกี้น่ะก็คือแผ่นนี้เนาะ
อืม
ก็มันต้องลองลองอันนี้ไว้เลยเนาะมันต้องยกเหมือนแบบ ยกแล้วก็เสียบใส่ลงไปตามร่องของเขาเนาะ แล้วก็ค่อยประกอบ ประกบลงไปอีกทีหนึ่งเนาะนี่มีชั้นบนชั้นล่างแล้ว นี่ แล้วไอตัวตู้มันจะชั้นบนก็ใส่เหมือนอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาชั้นบนไปประกบอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ โอ้โห เหนื่อยไหม
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้อยู่ ใกล้แล้วเพื่อนๆ
ผมจะกินข้าว
โครงการของเราใกล้จะสำเร็จแล้วฮะ สู้ๆลูกเป็นกำลังใจให้ไหมดูดิอยากจะเข้าไปเต็มที่แต่เข้าไม่ได้
ข้าวตัวดี
นี่ ผ้าโอ้ลายกระต่ายด้วยเหรอ
ว่ะ
นโมเดี๋ยวได้เห็นตู้ลายกระต่ายนะลูกนี่ ชอบไหม
อืม
ฝันที่เป็นจริงนะครับ ขอบคุณมากครับที่มอบตู้เสื้อผ้าให้กับครอบครัวผมครับ
ใครมอบ
ฮะตัวเองไงมอบด้วยตัวเอง เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ <laughs> ดูกันเยอะๆจะได้เป็นถือว่าสนับสนุนเป็นค่าตู้ให้พวกเราเนาะ กว่าจะได้ประกอบตั้งปีนึงเนี่ยเนาะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะเนาะ เราน่าจะมีลิงก์มาแปะไว้มาก่อนนะ
มีแต่ว่าไม่รู้เขาจะให้เราหรือเปล่า
เออ ร่วมโครงการต้องไปหาคลิปมาเออโอเคกรอบไปสู้ๆที่รัก เออจะเข้าไปช่วยเขาอยากจะเข้าไปช่วยเขาใส่จริงๆฮะ
ใส่อะไรวะ ใส่อะไร
ใส่เดี่ยวไง <laughs> ใส่ตู้เด่นเห็นไหมคนทะลึ่งไม่ให้กูหรอกนั่นเป็นมึงนี่แหละ ถามสองแง่สองง่ามนะ ก็เห็นประกอบตู้อยู่จะเข้าไปใส่อะไรมึงล่ะนะ
ใส่อะไรล่ะ
ใส่เดี่ยวใส่ใจเนาะโอเคเราต้องใส่ใจในการประกอบตู้เพื่อน <laughs> โอ้ตู้สูงมากเพื่อนดูความสูงได้แค่นั้นใช่ไหมสูงประมาณนั้นใช่ไหม สูงเท่าไหร่นะประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า
เข้าเขาเนี่ย
ร้อยหก
สิบหกสิบหกสิบกว่าแล้ว
ร้อย ร้อยหกสิบกว่าโอเค
เขาสูงกว่าหกสิบ
อ่าอ่าแต่แต่ ดีนะเขาสูงร้อยแปดสิบห้าไม่งั้นก็อันนั้นละชนหัวชนแล้วเนาะ <laughs> ร้อยแปดสิบห้าอะไรของมึง ไปลบมาเหลือแค่นี้หายไปยี่สิบเซน <laughs> ไหนคนนั้นเป็นกำลังใจให้เหรอ ไอ้หนู หนูเป็นกำลังใจให้แบบนี้เหรอ ฮะ ฮะกำลังใจหรือ
แป๊บนึงหนูแป๊บนึงแม่ยังไม่เสร็จ
ช่วยเต็มที่บอกเลย <laughs> ยิ้มดิหันมายิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน คุณรู้ดีมาเลยเนี่ยยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มจริงกันนะ โอ้โหเก่งนะลูก
ขอมุมแป๊บ
นี่โครงข้างบนขึ้นแล้วแล้วก็ใส่ อันนี้เป็นอะไรที่รักเราเราแขวนเสื้อเหรอ
ใช่
มันจะมีตัวเกี่ยวพลาสติกตรงนี้เห็นไหม เพื่อน ความทนทานนี่จับดูโอ้โห แน่นอยู่ นี่ โอ้โหนี่ปูนี้ลงไปนะชื่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่รัก
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
อืม
มีชื่อมันเนาะ
เนี่ย เบสโค้ด
อ๋อที่เขียนว่าเบสโค้ดเห็นปะ อ่าก็โอ้ก็ดูแข็งจริงนะดูดิ โอเคเดี๋ยว หาทางเอานี้ใส่เข้าไปก่อนใช่ไหมต้องคุมใช่ไหมโบ
อืม
อ๋อเดี๋ยวมาดูกันคุมยังไง โอ้คุมนี้ก็คือเสร็จแล้วเหรอ
อืม
โอ้สุดยอดใช้เวลาประกอบประมาณถึงชั่วโมงไหมไม่ถึงเนาะ ไม่ถึงเพื่อนๆเราก็ถ่ายไป รวมวิดีโอไป ครอบเหมือนกันเลยเหรอ
อืมเดา
ลองดู
ขอเดาก่อนได้ไหม
อ่ะได้ เดี๋ยวลองใส่ดูเดี๋ยวใส่ยังไงได้เดี๋ยวบอกเพื่อนๆดูเนาะ
อ๋อ
โอ้ที่รักระวังมันจะขาดตัวผ้าใบมันหนาไหม
ไหน
อ๋อผ้าใบหนาอยู่เนาะไม่ได้กระจอกกระจอกเนาะ ถือว่าเมื่อก่อนตู้ตู้เมื่อก่อนสมัยตอนเรียนอะ เจ็ดแปดร้อยยังดูบางๆกว่านี้เลยเนาะเมื่อก่อนอะเนาะแต่ตอนนี้มันตามยุคอะเพื่อนๆเป็นสิบสิบปีแล้วอะเนาะเมื่อก่อนมันจะเคยเห็นใช่ไหมตู้ที่เป็นแบบผ้าใบเฉยๆเห็นปะที่มีโครงข้างในอะ
ใช่
อ๋อเลยเหรอ
โอเค
ไหนอ๋อยังไง อธิบายให้ฟังด้วยอ๋อยังไง
ก็ใส่เข้าไปนั่นแหละ
ต้องถอดออกมาอีกไหม
จริงๆก็ถ้าถอดก็ง่ายกว่าแต่มัน
ถอดง่ายกว่ามันต้องเอารูเสียบใช่ไหมเสียบเราไล่ลงมาใช่ป่ะมันจะมีรูใช่ไหม
คุมเข้าไปได้เลยอ่ะ
มันอะไรนะ
มันคุมเข้าไปได้เลย
อ๋อคุมได้เลย โหนี่ไงมีตัวเกี่ยวอยู่ใช่ไหมน่ะเหมือนเป็นตัวเหมือนยางยืดเหรอใช่ป่ะ
เออ
ระวังระวัง นี่เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูเป็นอันนั้นก่อนตอนนี้เราก็เลยบวกการเก็บห้องตรงนี้ไปด้วยเลยครับ ก็นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมันมีที่ล็อกขาอีก สวมหนึ่งสวมลงไปอย่างนี้ได้ใช่ไหมโบ เราสวมลงไปอย่างนี้เราก็มันจะมี ตัวเนี้ยให้มาเกี่ยวตรงขาอย่างนี้ได้ เนี่ยหน้าตาเป็นประมาณนี้เพื่อนๆให้ดูก่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา วางวางให้ดีๆเพราะว่ามีที่ล็อกขาใช่ไหมล็อกไม่ให้มันขยื่นใช่ป่ะโอเค เนี่ยน่ารักไหมเพื่อนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถือว่าถือว่าตึงอยู่นะเนี่ยดูดูดีอ่ะ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยหาที่วางค่อยว่ากันเดี๋ยวเราเก็บห้องตรงนี้ก่อนครับ ค่อยๆเก็บกันไป ผมจะรอด นี่เป็นไงเพื่อนกำลังจัดเรียง เสื้อผ้าเข้าไปในตู้นะเดี๋ยวเราจะลากเข้าไปข้างในเนาะใกล้แล้วใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม้แขวนเสื้อที่เราเก็บไว้ นี่ใส่ได้ดูกว้างๆนะเนาะกว้างไหมมิ
กว้างนะ
ดูดินี่ โอ้โหตรงนี้ก็ดูเออดูดีไม่เหมือนไอ้ผ้าใบเมื่อก่อนเนาะให้นั้นแบบนั้นแบบอันนั้นผ้ายางนะอันนั้นแบบบางๆเคยเห็นใช่ไหม ที่ที่ภาพที่ป้าพูดออกไหมที่เป็นโครงอย่างนั้นอ่ะเออโครงอย่างนั้นเลยแล้วก็เหมือนแค่เอาอะไรจิ้มหน่อยหนึ่งตู้ก็ขาดหรือไม่งั้นอยู่ไปนานๆไม่กี่ปีตู้มันก็ขาดก็เห็นใช่ไหมที่พอขาดแล้วมันก็จะยวบเข้ามาเองอ่ะเห็นไหม อันนี้ดูเอออันนี้ดูอันนั้นหน่อยเนาะดูเป็นเหมือนผ้ากันฝนเลยนะเนาะเนี่ยดูเพื่อนดูดิ ถือว่าโอเคนะ นะเดี๋ยวรอก็นี่ก็นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเนี่ยเนาะแต่ว่า เออยังไม่มีที่ตอนนี้เราก็เคลียร์ก็จบคลิปอันนี้เลยก็ได้นะเนาะ เพื่อนๆก็อยากซื้อก็ลองไปหาซื้อดูเนาะ เราไม่รู้ว่าเราลิงก์แปะไว้ได้เปล่าถ้าเราลิงก์แปะไว้ได้เราก็จะแปะเนาะแต่ถ้าแปะไม่ได้ก็ ใช่แปะไม่ได้ก็แปะไม่ได้ก็นั่นแหละตามนั้นน่ะ <laughs> ให้ดูกล่องเขาอีกทีนึง มันเป็นของจีนเนี่ยเพื่อนนี่โอ้โหเบอร์โทรอะไรก็ไม่รู้ อ่ะดูรายละเอียดอีกทีนึงนะ เนี่ยมีน้องคนสวยคนนี้เห็นไหม เออ ปั๊บแล้วก็เขียนว่า เลโก้ยี่ห้อเลโก้หรอ ฟึบให้ดูอีกที ปึ๊บก็เหมือนกันหน้าหลัง โอเคครับก็สั่งมาก็ไม่นานเท่าไหร่ก็ได้แล้วเนาะแบบนี้ใช่ไหม ไม่นานไม่นาน
แต่อยู่กับเราอะนะ
แต่อยู่กับเราปีหนึ่ง เดี๋ยวลากันไปด้วยคลิปนี้นะโมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก็สรุปแล้วเราได้เก็บตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวว่าค่อยมาเก็บใหม่แล้วกันเดี๋ยวเราต้องขยับผ้าอันเก่าออกมาเนาะแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะหาทางฟลิปเข้าไปตรงนั้นเนาะมันไม่ติดอันนั้นอยู่แล้วเนาะไม่ถึงฝ้าข้างบนเนาะ
ไม่ถือ
ถือว่าใส่ได้เยอะเลยใช่ไหมผ้าเราก็จะ จะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รกมากเท่าไหร่ใช่ป่ะ
พยายาม
ดูเสื้อเนี่ยเมียกูบอกว่าไม่มีเสื้อเนาะเสื้อผ้าไม่มีเนาะ
ไม่มีเสื้อผ้าใส่
ไม่ใช่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่นะไม่มีที่เก็บเนาะ
นะ
นี่เราเอาออกไปบริจาคข้างนอกเยอะนะ
ใช่นี่นี่กด
ใช่เอาเอาไปสามสี่ถุง
ไป ก็ต้องขยับเข้า
สี่ สามสี่ถุงดำอ่ะเอาไปไว้ข้างนอกแล้วก็เขียนป้ายติดไว้ก็ใครอยากได้ก็มาเอาไปเลยเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะสบายสบายสไตล์เราเพื่อนๆตู้นี้ถือว่าโอเคเลยนะในหลักห้าร้อยไม่ถึงหกร้อยอ่ะนะ แต่ก็ตามยุคตามสมัยเมื่อก่อนเราซื้อต่อเคยซื้อเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ ใส่ได้ไม่ไม่กี่ตัวหรอกแล้วก็มันแขวนเยอะไม่ได้แขวนเยอะแล้วมันก็จะหย่อนแล้วไม่งานโบพอแขวนแล้วมันเป็นไง
เฮ้ยมันแข็งแรงดูดีเห็นไหม
โอ้ดูดิดูดิ ดูจากไม้เพื่อนๆดูจากไม้แขวนเสื้อที่เราแขวน นี่กดได้เลยนะเฮ้ยดู นี่ แข็งแรงอยู่
ดูดีมีสถุนเอ้ยมีสกุล
เออแล้วตรงนี้ก็พับผ้าวางได้แล้วข้างล่างก็วางได้อีกไหม
ข้างล่างก็วางอีกคือวางกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพับมันเพราะต้องเอาน้องออกมา
เอาเธอวางไปยัง อ๋อนี่ยังชั้นล่างยัง
ยังไม่ ฉันลงไปไม่ได้
นี่ชั้นล่างยังวางได้อีกนะเนี่ยโอ้โหเสื้อเราอยู่นี่หมดเลยถึงว่าไม่มีเสื้อใส่โอเคไปแล้วครับสบายสบายสไตล์เราชอบฝากติดตามด้วยนะ นี่คือเวลาปีใหม่ของเราเราก็ต้องเก็บห้องใหม่เนาะถึงจะไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บเดี๋ยวมาเก็บโซนนี้ แล้วก็เก็บโซนนี้เนาะ เดี๋ยวต้องทำชั้นหนังสือส่วนใหญ่หนังสือต่อเยอะเห็นปะ เดี๋ยวต่อเก็บแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวทำทิ้งพงทิ้งพระดีๆนะเพื่อนๆบอกบางทีเอาวางพระไปเรื่อยมันไม่มีที่วางอ่ะเพื่อน คือบางทีเนี่ยเราก็เอาไว้ข้างบนอะไรเงี้ยไม่มีที่แล้ว นะ ประมาณนี้ สบายสบายสไตล์เรา บายบายอีกทีดิโอ้โหดอมบายบายบายมึงบายกี่รอบแล้วไม่บายอีกทีวะเออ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  ขอร้องครับอย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับระบบแน่ผมมาช่วยเขาเก็บห้องครับอย่าเล่นกับระบบนะครับ อ่า